สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำ อ่า ขนมกุยช่ายนะคะ ด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ พี่สุตักเอ่อน้ำตาลปี๊บมาประมาณร้อยหนึ่งร้อยกรัม ซีอิ๊วขาวสักสองช้อนโต๊ะค่ะ อย่าให้เค็มมาก พอดีพอดีอะค่ะ สองช้อน อ่า น้ำส้มสายชู สองช้อนค่ะ โอ้ สองช้อนค่ะ สองช้อน อืม ช่องมันกว้างเหลือเกิน น้ำเปล่าช้อนหนึ่งค่ะ ไป พี่สุจะเอาไป นะ ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง เนี่ย เดี๋ยวพี่สุจะไปคนกับเตานิดนึงนะคะ ก็จะได้ละลายแล้วก็สุกด้วย โอเค ให้เขาเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่พริกลงไปนะคะ สั่งเขาไว้สามร้อยกรัม อืม เดี๋ยวพี่สุใส่ในกระทะนั้นเลยดีกว่า ไม่ต้องล้างหลายใบ ซอสปรุงรสไปสักช้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำ น้ำมันไปสักหน่อยนึง ค่ะ แล้วค่อยไปใส่น้ำมันเยอะ ตลาดปิดหลายที่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ สักช้อนโต๊ะหนึ่ง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ่ะ น้ำมันลงไปสักช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ ใส่น้ำไปนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เราไปที่เตากันเลยค่ะ ค่ะ เปิดไฟเลยค่ะ เราจะผัดกัน ค่ะ เดี๋ยวเรามีพริกอยู่ประมาณห้าเม็ดนะคะ ค่ะ จะไม่เอาไปเคี่ยวค่ะ จากนั้นเราเส้นออกมาค่ะ มีดคมๆจะดีนะคะ นี่ค่ะ อ๋อเดี๋ยวพี่สุวางในนั้นเลย จะได้ไม่ต้องเปลี่ยน ค่ะ เดี๋ยวพี่สุวางในนี้เลย เดี๋ยวนึ่งไปแบบนี้เลย ค่ะ ก็ตักคำเล็กๆหน่อยนะคะ อืม ค่ะ แล้วก็พับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ยัดอันนี้ไปเหมือนห่อขนมนะคะเพื่อนๆ ปลายก็ใส่เข้าไปนี้เลยค่ะ เรียงไปค่ะ ดูให้เท่าๆกันหน่อยค่ะ ค่ะ พี่สุจะทำประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว พี่สุ ส่วนที่เหลือนี้พี่สุจะเอาไว้วางน้ำจิ้มนะคะ แบบนี้ เพราะฉะนั้นจะทำแค่นี้พอค่ะ เดี๋ยวมันจะล้นถ้วย โอเค เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเรา ไปที่เตากัน รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆ พี่สุจะเอาอันนี้ลงไปสักประมาณสามนาทีนะคะ แป๊บเดียว ปิดฝาเลยค่ะ สามนาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ ก็ประมาณสามนาทีแล้วค่ะ โอ้ ปิดไฟเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ เราก็นึ่งมาแล้วนะคะ ประมาณสามนาที พี่สุเจอ นี่ค่ะ เรามีกระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวโรยหน้า เพื่อนๆ กระเทียมเจียวจะเจียวเอง <laughs> หรือไม่เจียวก็ได้นะคะ จะซื้อที่เขาทำขายก็ได้ค่ะ เอาตามสะดวกค่ะ เพราะว่าเราเป็นแบบง่ายๆค่ะ แล้วก็อร่อย อันนี้ถ้าไปซื้อนะคะ แปดสิบบาทอย่างต่ำ พี่สุขอบอก ซื้อในห้าง แปดสิบ ค่ะ ค่ะ กุยช่าย <coughs> แซ่บๆค่ะ ต้องทานตอนร้อนๆนะ ขอบอก เพราะว่า อันนี้ต้องร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็หมดแล้วค่ะ แป๊บเดียว เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่สุ จะถ่ายให้ชมนะคะ